ดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาชมช่องวัน CHANNEL วัน CHANNEL ก็มีแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่าค่ะ ค่ะ ตามต่องวดที่ 16 สิงหาคมเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันวันที่ 4 สิงหาคมเนาะค่ะเนาะแนวทางก็จะมาเรื่อยๆเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ พิจารณาในการรับชมค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วัน CHANNEL เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเวลาวัน CHANNEL วางแนวทางคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เห็นค่ะ เอามาเบิ่งกันเลยค่ะ อาจารย์ปริศนาค่ะ ล่างอย่างเดียว วิ่ง 6 6 7 6 6 6 8 เน้น 6 7 เด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ค่ะเพิ่นเน้น 6 7 ค่ะ เพิ่นให้มา3คู่3หางค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะเอามาว่างเป็นงวดแรกเนาะถ้าเพิ่นเข้าเราก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีกทมค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีกทม ค่ะ 893 852 872 ล่าง 65 69 75 79 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไปพิจารณาไต่ตองกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ วัน CHANNEL ก็นำแนวทางคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งได้ชมกันคือเก่าค่ะ มาปุ๊บก็มาว่างปั๊บค่ะ มาช้าก็ลงช้ามาเร็วก็ลงเร็วค่ะ มาแล้วจะบ่รอช้าที่เอามาว่างคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาสิได้ไปเปรียบเทียบกันแต่เนิ่นๆเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ เอาต่อไปค่ะ พ่อน้องพีค่ะ วิ่งบน ล่าง0 40 70 50 80ผู้ไหนมาสี่คู่สี่หางพ่อน้องพีค่ะ ค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่เฮา ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะแนมเบิ่งจอบเบิ่งไปเรื่อยๆจนถึงรัฐบาลไทยจะออกค่ะจะมีโอกาสได้เลือก อยู่ดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะกันถูกใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะไป จับหยิบลอตเตอรี่ไว้ค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะไปจับหยิบลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ค่ะลอตเตอรี่ก็ออกมาแล้วค่ะ สนับสนุนรัฐบาลไทยอย่างเดียวเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไต่ตองเบิ่งชอบคู่ใดมักคู่ใดก็จัดก็จวดค่ะ ชอบก็ จัดขัดก็ผ่านค่ะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อปรีชาวิ่งบนล่าง5กับ6บน58 03 21 35 021 958 503ค่ะพ่อปรีชาเด้อค่ะค่ะ เพิ่นเน้น58 03ค่ะเลขล่าง9 89 85 79 69ค่ะ เพิ่นเน้น89กับ85ค่ะ เอา เพิ่นแยกล่างแยกบนมาให้เนาะพ่อปรีชาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาก็ไป เบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มีเลขตรงใจคุณพ่อคุณแม่บ่ในนี่ค่ะคันมีคู่ใดชอบคู่ใดคุณพ่อคุณแม่ก็เล็งไว้เด้อค่ะ เล็งไว้แนมไว้เบิ่งค่ะ เอาไว้เบิ่งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเนาะก็จะได้พิจารณาเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายแนวทางหลายสำนักเบิ่งเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาคุณพ่อคุณแม่ มาปุ๊บวางปั๊บจะบ่รอช้าเลยค่ะจะบ่เก็บไว้เอามาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาได้ไปเบิ่งไปเปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆแนวทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะต่อไปค่ะ เลขล็อกล่างค่ะ 07 08 02 97 98 62 67 68 92ค่ะ เอาเลขล็อกล่างค่ะนี่ เป็นว่าล่างเนาะค่ะเนาะค่ะ เก้าคู่เก้าหางเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ พิจารณากันเบิ่งค่ะเปรียบเทียบเบิ่งเนาะค่ะเนาะหลายๆแนวทางหลายสำนักเบิ่งแต่ละแนวทางแต่ละสำนักได้มาคือกันบ่เนาะค่ะเนาะค่ะต่อไปค่ะ ค่ะพ่อช่างคมค่ะมาเลยเด้อพ่อช่างคมค่ะเพิ่นปล่อยมาแล้วค่ะเพิ่นวิ่งบนล่าง7กับ8ค่ะงวดนี้73 74 75 83 84 85 085ค่ะ3ตัวค่ะ เอาเพิ่นปล่อยมาแล้วพ่อช่างคมค่ะงวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ เราก็เอาไปตามต่อไปเรื่อยๆค่ะเป็นแนวทางค่ะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะค่ะเนาะแต่ละแนวทางค่ะแต่ละแนวทางก็มีเข้ามีหลุดก็ธรรมดาเนาะเราก็บ่ฮู้ว่ารัฐบาลไทยจะออกตัวใดที่มาวางก็เป็นเพียงแนวทางเลขมาจากสำนักจากอาจารย์ทุกสำนักทุกอาจารย์ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะพิจารณาในการรับชมค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อบินเดี่ยว ฝัน ค่ะ4554ค่ะพ่อบินเดี่ยวคนฝัน4554เด้อค่ะ ก็จะมาอีกอยู่ค่ะของแนวทางเพิ่นก็จะยังมีมาเรื่อยๆอยู่ค่ะพ่อบินเดี่ยวค่ะจะตามมาเรื่อยๆเนาะอันนี้เพิ่นฝันเพิ่นเลยให้มาปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่เราได้เบิ่งมาวางซะก่อนเนาะค่ะเนาะก็เลย ให้คุณพ่อคุณแม่เราเบิ่งกันค่ะ ต่อไปค่ะ รัฐบาลไทยบน96 04 60 05 95ล่าง67 68 69 50 62ล่างเด้อนี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะอีกล่างค่ะ เพิ่นแยกบนและล่างให้เนาะรัฐบาลไทย เอาเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามาชมช่องวรรณ CHANNEL ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อขอความเมตตากรุณาเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องเฮากดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้วรรณ CHANNEL แหน่เด้อค่ะค่ะ วรรณ CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาทุกมื้อนั่นล่ะค่ะจะบ่รอช้ามาปุ๊บวางปั๊บ มาปุ๊บวางปั๊บเลยค่ะสิบ่รอช้ามาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งเฮาเห็นกันเลยค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ รัฐบาลไทยวิ่ง5บนล่างค่ะ จะมี55 50 53 54 57 59โอ้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ รัฐบาลไทยเพิ่นวิ่งหาเนาะ ค่ะ เอาพิจารณากันเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะไปพิจารณากันเบิ่งทาง CHANNEL ก็นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาต่องวดไปแล้วค่ะค่ะ ก็นำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาต่องวดเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็พยายามเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะวรรณ CHANNEL นำแนวทางใดวางลงมาคุณพ่อคุณแม่ก็เอาไป แนมไปจอบเบิ่งซะก่อนคู่ใดคัดออกมาเนาะค่ะเนาะค่ะเอาให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เด้อบัดนี้ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะขอให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีดวงไปนำกันเด้อค่ะ ไปจับ หยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ จับจองลอตเตอรี่ไว้ค่ะลอตเตอรี่กำลังออกมา ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไป หยิบไว้จับไว้ชอบคู่ใดมักคู่ใดคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเล็งเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอาเจอกันคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปก็จะนำแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่ามาแล้วจะบ่รอช้ามาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งเฮาเห็นกันเลยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ